Hall of INTANIA สถานที่แห่งคุณูปการด้านวิศวกรชั้นนำของชาติ ที่รวบรวมและถ่ายทอดสรรพวิชาความรู้เชิงช่าง จากรุ่นสู่รุ่น เป็นแหล่งรวมใจนิสิตวิศวกรรมศาสตร์ การตอบโจทย์ทั้งด้านศาสตร์และด้านศิลป์ของนายช่างชั้นแนวหน้าของประเทศ ให้ Hall of INTANIA เป็นสถานที่ทางวิศวกรรม และเทคโนโลยีในระดับแนวหน้า พร้อมทั้งสถานที่ที่มีอัตลักษณ์ และหล่อหลอมจิตใจของนายช่างไทยจากรุ่นสู่รุ่น คือโจทย์หลักของโครงการนี้ การปรับปรุงก่อสร้างที่ต้องพิถีพิถันในทุกรายละเอียด เพื่อตอบโจทย์ทางวิศวกรรม สื่อโสตอะคูสติก และเทคโนโลยีสมัยใหม่ของหอประชุม งานอะคูสติกที่ผสมผสานกับศิลปะของงานตกแต่งภายในที่แยบยลดูเรียบง่ายแต่ซับซ้อน เทคโนโลยีของระบบเสียง เป็นระบบและเทคโนโลยีสำหรับหอประชุมขนาดใหญ่ และเป็นที่ยอมรับและเลือกใช้ของศิลปินชั้นนำทั่วโลก งานระบบแสงอัจฉริยะ ที่นอกจากจะตอบโจทย์ทางการใช้งานอย่างแม่นยำแล้ว ยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และการอนุรักษ์พลังงาน ระบบภาพที่รองรับเทคโนโลยีสื่อในระดับ AR VR และ Metaverse เที่ยงตรง แม่นยำ ในทุกค่าเป้าหมายทางวิศวกรรมโสตทัศนูปกรณ์ ด้วยเครื่องมือวัดระดับ World Class และที่ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ปรับแต่งรายละเอียดของแสง เสียง ภาพ ให้ได้อรรถรสของทุกอายตนะ ทีมงานของบริษัท Advanced Technology Contracting ขอขอบพระคุณคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่มอบหมายให้เราตอบโจทย์โครงการนี้